อโลฮามีรักเกียรติเฟซกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า Rebuild of Evangelion อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อมาจาก The End of Evangelion หลังจากที่ Rebuild of Evangelion หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง You Are Not Alone ออกฉาย เหล่าแฟนๆคงคิดว่านี่คือการรีเมคจากภาคทีวีซีรีส์ แต่เมื่อภาค สองจุดสองสอง ถูกฉายลง กลับมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป และมีการค้นพบว่ามีการทิ้ง Easter egg หรือสิ่งที่ทำให้นึกถึงภาคทีวีซีรีส์และภาค The End of Evangelion โดยประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ คือหลักฐานที่ทำให้ค้นพบว่า Rebuild of Evangelion อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อมาจาก The End of Evangelion ถ้าท่านไหนพร้อมที่จะรับชมก็สามารถไปรับชมได้ในณบัดนี้นะครับ หลักฐานแรก ฉากเปิดของ Rebuild of Evangelion หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มีฉากเปิดเป็นทะเลสีแดง ซึ่งคล้ายกับฉากจบในภาค The End of Evangelion หลักฐานที่สอง ร่างของ อีวา ศูนย์หก ที่ถูกประกอบร่างบนดวงจันทร์ มีรูทะลุบนส่วนหัว บริเวณเดียวกับที่ อีวา ศูนย์หนึ่ง ในภาคทีวีซีรีส์ได้รับมาจากการต่อสู้กับเทวทูตซากิเอล และตรงกลางมีลักษณะเหมือนคอคล้ายของ อีวา ศูนย์หนึ่ง จากภาคทีวีซีรีส์ หลักฐานที่สาม ในตอนจบของภาครีวิวภาค หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง คาโอรุตื่นขึ้นมาจากโลงศพ เมื่อมองไปรอบๆจะพบว่ามีโลงที่เปิดและปิดหลายโลง และคาโอรุพูดว่า เทิร์ดอีกแล้วเหรอ ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เมื่อมองจากลักษณะคำพูดจะสังเกตได้ว่าคาโอรุน่าจะเคยพบกับชินจิมาหลายครั้งแล้ว หลักฐานที่สี่ ในฉากเดียวกันจะพบว่ามีรอยเลือดขนาดใหญ่ลากยาวบนดวงจันทร์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายรอยเลือดที่พุ่งจากคอของเรที่รวมร่างกับลิลิธในช่วงท้ายของ The End of Evangelion หลักฐานที่ห้า ในตอนจบของภาค สองจุดสองสอง คาโอรุได้พูดขึ้นว่า คราวนี้แหละฉันจะทำให้นายมีความสุขให้ดู ซึ่งไอการที่ใช้คำว่าคราวนี้ เป็นไปได้ว่าคาโอรุอาจจะเคยเจอชินจิมาก่อน หลักฐานที่หก ในภาค หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง พบร่องรอยของหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ และมีลักษณะการวางท่าที่คล้ายอีวาซีรีส์ที่กลายเป็นหินในช่วงท้ายของ The End of Evangelion หลักฐานที่เจ็ด ในภาครีบิวภาค สามจุดศูนย์ ในตอนที่คาโอรุและชินจิได้เล่นเปียโนด้วยกัน คาโอรุได้พูดขึ้นว่า นายต้องฝึกฝนซ้ำไปซ้ำมาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบกับเสียงที่นายพอใจ อาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงการลูปของชินจิ จนกว่าจะพบกับโลกที่ตนเองสามารถมีความสุข หรือสามารถพอใจได้ หลักฐานที่ แปด จะพบว่าในภาคทีวีซีรีส์เครื่องเล่นเพลงของชินจินั้นจะเล่นเพลงที่ ยี่สิบห้า track กับ ยี่สิบหก track วนซ้ำไปซ้ำมา แต่เมื่อมาภาค Rebuild หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ชินจิยังคงเล่นเพลงที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก track แต่ว่าพอมาภาคที่ สองจุดสองสอง เมื่อชินจิพบกับมาริ เพลงของเขากลายเป็นเพลงที่ ยี่สิบเจ็ด track หลังจากนั้นเมื่อเขาสังเกตเห็นเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ก็ต่างไปจากทีวีซีรีส์ดั้งเดิม และพอมาภาค Rebuild ภาค สามจุดศูนย์ คาโอรุได้ซ่อมแซมเครื่องเล่นเพลงของชินจิ และบทเพลงก็กลายเป็น track ที่ ยี่สิบแปด ซึ่งอาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกันของภาคทีวีซีรีส์ The End of Evangelion และภาค Rebuild of Evangelion ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลักฐานที่พวกเรารวบรวมมาได้ ซึ่งหลักฐานที่สนับสนุนการลูปหรือความต่อเนื่องของเนื้อเรื่อง อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ แม้จะถามคุณอนุไปก็ตาม ก็อาจจะไม่ได้รับคำตอบมา เพราะเสน่ห์อีกอย่างของ evangelion คือการที่เราแฟนๆสามารถวิเคราะห์ตั้งคำถาม จากความสับสนมึนงงของแฟรนไชส์นี้ที่ถ่ายทอดออกมาให้พวกเราได้รับชมสำหรับหลายท่านที่รอ evangelion สามจุดศูนย์บวก หนึ่งจุดศูนย์ Trip Upon a Time ก็อาจจะต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่าข่าวข่าวในการฉายของประเทศไทยยังไม่มีวี่แวว ก็หลังจากที่ผมไปชมตัวอย่างมา พวกเราอาจจะได้รับคำตอบที่เราใฝ่หามานานไม่ก็ได้รับคำถามที่มากขึ้น ก็ขอจบไปแค่นี้ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ